ปัญหาอันเทวดาเขาถาม เขาว่าอะไรเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็ใจนั่นแหละ น่ากลัวที่สุด อะไรที่ชำระล้างได้ดีที่สุดยิ่งกว่าน้ำ ก็ว่า ศีล สมาธิ ปัญญานั่นแหละ ชำระล้างได้ดีกว่าน้ำ นี่ปัญหาเทวดา มีอยู่สี่คำถามนี่แหละ เมื่อคืนนี่เด้ อะไรที่ชำระล้างได้ดีที่สุดยิ่งกว่าน้ำ เพิ่นว่า ศีล สมาธิ และปัญญา ชำระล้างแล้วไม่ต้องกลับมาล้างอีก มาบอกว่าจังซี่ อะไรน่ากลัวที่สุด ความคิด เพราะความคิดนะก่อเกิด ทุกสรรพสิ่งก่อเกิดจากความคิด ความคิดก่อเกิดให้เป็นอารมณ์ ความคิดก่อเกิดให้เป็นรูป เป็นรส เป็นกลิ่น เป็นเสียง ความคิดก่อเกิดเป็นวิญญาณ เป็นเครื่องรับ เป็นความรู้ เป็นเครื่องยินดี เป็นเครื่องพอใจ ความคิดก่อเกิดรูปราคะ ความยินดีพอใจในรูปลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของ ความคิดก่อเกิดอรูปราคะ เป็นความตรึง ความตรึง ความตรึก ความนึก ความติด ความติดค้าง ความชิน อันที่เป็นอารมณ์แห่งความรู้สึกในความยินดีพอใจ นั่นแหละ เรียกว่า นะ พวกมันก็แม่นความเบิดนั่นแหละ คือเขาถามมานั่นแหละ นั่นแหละ ตั้งว่าที่ท่านเกิดอยู่นี่นะ เกิดเพราะอะไร เฮาก็ถามคืนคือกันนั่นแหละ เกิดเพราะว่าความคิด ความนึก ความตรึก แล้วสิ่งใดน่ากลัวที่สุดล่ะบัดนี้ บ่แม่นความคิดดอก นั่นแหละ เขาก็พยักหน้า เฮ็ดจั่งใดสิหมดได้ พยายามหยุดความคิดให้ได้ จึงจะหมดได้ จึงจะชำระล้างได้ พวกเขาบ่มีรูปร่างกาย คือพวกเฮา พวกเฮามีรูปร่างกายหยาบ ยังพอบอกได้ว่าให้ท่านอาศัยลมหายใจนี่แหละ เป็นเครื่องหลอกความคิด เป็นเครื่องหลอก เป็นเครื่องล่อความคิด บ่ให้มันแล่นไป แต่พวกเขานั้นอาศัยหยัง เนี่ย เฮ็ดจั่งใดเขาสิหยุดได้ อาศัยการตรึกตามความเป็นจริง อาศัยความตรึก ตรึกตรองตามความเป็นจริง ตรึกตรองมาแต่สมัยท่านเป็นมนุษย์ ความคิดของท่านบอกว่าทำบุญแบบนี้ ทำทานแบบนี้ รักษาศีลแบบนี้ เพื่อจะได้เป็นเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่ง ขั้นใดขั้นหนึ่ง นี่แหละความคิดน่ากลัวที่สุด และเมื่อเขามาถึงเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งแล้ว ท่านพ้นหรือยัง ก็ยังบ่พ้น ยังมีความคิดยังอยู่อีกอยู่บ่นี่ มีนะ ก็จั่งซั้นแหละ จึงบอกว่าความคิดนั่นแหละน่ากลัวที่สุด ความคิดเป็นเหตุแห่งความเกิดของทุกสรรพสิ่งทั้งปวง นะ สุขกับความคิด ทุกข์กับความคิด เฮ็ดจั่งใดสิบ่สุขบ่ทุกข์ ท่านก็จงหยุดคิดเนี่ย ถ้าหยุดคิดได้มันก็บ่สุขบ่ทุกข์ตั๊ว บ่มีหม่องเกิดอีก